เพื่อนเขาถามมาว่า เหล็ก ZDP หนึ่งแปดเก้า มันตกแล้วมันหักได้เลยเหรอครูมันบิ่นได้เลยไหมหรือใบมันแตกได้เลยเปล่าอะไรเงี้ยเออมันเป็นมันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ ZDP หนึ่งแปดเก้า มันตกเนี่ยมันมีโอกาสแตกได้เลยไหมคำตอบคือเป็นไปได้ครับ และ ไม่ใช่เฉพาะ ZDP หนึ่งแปดเก้า ด้วยเรามาเริ่มกันว่าทำไมตกแล้วมันแตกได้วะ นี่คือ Buck Spitfire ใบมีดสี่สองศูนย์ เอช ซี ไม่ใช่ ZDP หนึ่งแปดเก้า นะผมเอามาเล่าเรื่องเฉยๆนะครับ ZDP หนึ่งแปดเก้า มันจะมีโครเมียมค่อนข้างสูงคือแม่งแทบจะเป็นแท่งโครเมียมเลยโครเมียมแม่งประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งมันเป็นเหล็กตระกูลเก่าของฮิตาชิถ้าคุณอยากได้ ZDP หนึ่งแปดเก้า ยังมีในโมเดลของ Spyderco Endura โฟร์ นี่อ่ะผมมาเล่าให้ฟังต่อนะฮะเพื่อนเขาถามว่า ZDP หนึ่งแปดเก้า มันแข็งมากใช่ไหม เอาหลักการง่ายๆนะยิ่งแข็งมันยิ่งเปราะหลักการเป็นแบบนี้ยิ่งแข็งมันยิ่งเปราะ เซรามิกแข็งไหม แข็งดิมันเอามารับมีดได้มันแข็งอยู่แล้วเซรามิกอ่ะมันแข็งขนาดมันมันมันแข็งกว่ามีดอ่ะเราต้องเอามีดไปรับกับมันรับคมกับเซรามิกอ่ะ แต่เซรามิกตกแล้วมันแตกนะเว้ยมันบิดไม่ได้นะเห็นไหมยิ่งแข็งยิ่งเปราะ ย่อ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 ลงมาเพชรอย่างเงี้ยเพชรแข็งไหมแข็งนี่เฮียเพชรมันจะบิ่นไหมเพชรไม่บิ่นเพชรจะแตก จากกระหลัดใหญ่ๆอ่ะแตกมาก็เป็นกระหลัดเล็กๆเพชรจะแตกนะครับ เหมือนเหล็กตะไบไหมนี่นี่นี่ไปทางสาธารณะฟ้องฐานกันได้หมดเจ้าของที่ต้องยอม อ่ะมาต่อนะฮะ มันแข็งทีนี้ผมไล่ไล่ความแข็งนะถ้าแข็งมากๆมันจะเป็นตระกูลหินถูกไหมตระกูลหินหินพวกหินแกรนงแกรนิตไปเพชรไปอะไรอ่ะเราไล่สเกลย้อนมานะย้อนมาจนจนฝั่งซ้ายสุดมาขวาสุดขวาสุดคืออะไรเหนียวเว้ยมันเหนียวมันเหนียวมันเด้งได้ดึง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 มันคือมันคือแหนบมันคือแหนบรถยนต์มันเด้งได้เว้ยมันไม่หักเว้ยมันเด้งเว้ย มันคือความเหนียว ความเหนียวอยู่ฝั่งหนึ่งเหนียว เหนียวมันจะ ไม่แข็งมันเหนียวไงแข็งมันจะไม่เหนียวมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย <laughs> เอาถูกไหมเหนียวจะไม่แข็งแข็งจะไม่เหนียวโอเคว่านี่คุณก็ไล่สเกลเลยว่ามันอยู่ตรงไหนเราจะพบว่าเวลาเราเอามีดมาทำเนี่ยเราต้องการให้มันแข็งและเหนียวด้วย เอองงไหมเราต้องการให้มันแข็งนะเพื่อการใช้คมแข็งให้มันทนแล้วเราต้องการให้มันเหนียวด้วยเผื่อเวลาเราสับแล้วมันสั่นสั่นกระพือเราไม่ต้องการให้มีดเราแตกแต่ต้องการให้มันแข็งเพราะฉะนั้นมนุษย์แม่งก็เอาไปชุบแข็งเว้ยมันก็เกิดกระบวนการของมันเอ๊ะทำที่ทำที่อะไรว่าเอาเหล็กไปเผาเผาดูจุ่มน้ำปรากฏว่าเอ้ยมันแข็งด้วยเว้ยเราศึกษาดูพอเริ่มมีเทคโนโลยีก็ดูเกรนโลหะดูอะไรอ๋อเราพบว่าถ้าเราเอาโลหะเนี่ยไปใส่ความร้อนระดับหนึ่งนะครับสมมุติว่าเป็นเหล็กแหนบแล้วกันซุปนายอะไรเงี้ยเอาสักแปดร้อยห้าสิบองศาแล้วกันจากการศึกษามาแล้วหรือจากการดูสีสภาวะที่มันหมดความเป็นแม่เหล็กแล้วเอาไปจุ่มไม่ว่าคุณจะจุ่มในบ่อเกลือบ่อน้ำแล้วแต่ความสามารถของคุณนั่นคือการ quenching ในการดึงอุณหภูมิดึงความร้อนออกมาจากโลหะอย่างแบบฉับพลัน มันจะเกิดความเครียดในเนื้อโลหะ ไอ้ความเครียดในเนื้อโลหะเนี่ยมันทำให้เหล็กมันแข็งพอเหล็กมันแข็งมันก็จะมีการเปราะเกิดขึ้นแต่ก่อนเนี่ยเขาก็เอาไปชุบแบบนั้นแหละนะครับออกมาปุ๊บเขาก็ไปใช้เลยเว้ยใช้ไปใช้มาปรากฏว่ามีดมันหล่นมือร่วงปุ๊บเหล็กแตกเปล่ง เหล็กแตกเหมือนแก้วเลยมันแข็งมากแต่มันเปราะมากเขาก็เลยเอ๊ะทำไงดีวะมึงทำยังไงให้มันมันเหนียววะแบบมึงกวนตีนกูป่ะเนี่ยเมื่อกี้แข็งแล้วไงเมื่อกี้มันเหนียวอีกทำไปทำมาอ๋อรู้แล้วงั้นเราต้องเอาไปอบอ่อนนิดนึงเขาเรียกว่าอบ annealing นะครับ อบอ่อนเพื่อลดลดค่า stress ลงมาความแข็งจะลดลงมาปริมาณหนึ่งไม่เยอะแต่ความเหนียวขึ้นมาบานเลย มนุษย์ก็อ๋อโอเคแล้ว ถ้าเราเอาไปชุบแข็งเลยเราต้องเอามาทำการอบอ่อนอีกสักหน่อย โดยหลักการทีนี้แหละคุณจะอบแข็งอันนี้ก็เป็นสูตรของท่านเลยพออบอ่อนปุ๊บปรากฏว่า ความเหนียวได้กลับมาเว้ยความแข็งยังคงอยู่อ่างั้นเราก็ศึกศึกษาสืบทอดกันไปเรื่อยๆ โอเคไหม ทีนี้ละมึง เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ วี ก็เคยมีคนบอกว่าถ้าตกมามีโอกาสปลายหักจริงไหมครับครู <laughs> คุณฟังเรื่องผมไปเรื่อยๆนะคุณฟังเรื่องของผมไปเรื่อยๆทีนี้พอเป็นเหล็กแผ่นเหล็กที่มันเกิดรีดร้อนรีดเย็นขึ้นมาแล้วก็เอามาตัดทำมีดเนี่ย ที่ช่างเรียกอบผืนไฟนั่นแหละครับมันทำให้ความเครียดในโลหะน้อยลงความเหนียวเพิ่มขึ้นมา ทีนี้พอมายุคหลังนะครับเริ่มมีเทคโนโลยีเขาเรียกว่า ซี พี เอ็ม เกิดขึ้นนะครับเป็นการเอาผงโลหะ ผงโลหะนะมาอัดมาอัดที่เป็นเป็นมีดอย่างเงี้ยเอาความร้อนใส่เข้าไป ไอ้พวกเนี้ยมันรีดร้อนมาแล้วก็ค่อยเอามาทำเป็นมีดไอ้พวกนั้นอ่ะเอาเอาโลหะเลยอ่ะจุบมาแล้วก็อบมาขึ้นมาเป็นมีด คุณสังเกตเลยไหมถ้าโครงสร้างมันรีดรีดมันมีการรีดร้อนหรือรีดเย็นมาการจับตัวของมันอ่ะจะเยอะ แต่ถ้ามาเป็นโมเลกุลเลยเป็นผงมาแล้วมาอบอ่ะการจับตัวมันน้อย แต่การ setting การจูนให้มันแข็งมันทำได้เพราะฉะนั้นตระกูลเหล็กที่เป็น เหล็ก crucible เหล็กตระกูลที่มันเป็นตระกูล ซี พี เอ็ม อ่ะส่วนใหญ่มันจะทำมีดเล็กมันจะมากับเทคโนโลยีมันไม่ค่อยเอาไปทำมีดใหญ่มีดยาวหรอกมันมีปัญหาเหมือนกันนะเทคโนโลยีเนี้ยถูกไหมไอเนี้ยมันเหนียวเหมือนแหนบโลหะแหนบรถยนต์อ่ะมันเหนียวมันรับแรงได้มันเด้งเด้งเด้งได้แต่ ซี พี เอ็ม มันไม่เด้งนะมึงถูกไหม ซี พี เอ็ม มันมันไม่เด้งอ่ะแต่เขาเน้นความแข็งเขาต้องการพัฒนาเหล็กที่มันแข็ง เขาก็เลยใช้วิธีนั้นแหละเป็น powder มานะครับเพื่อมาทำทีนี้พอเหล็กที่มันเป็น powder ทำให้แข็งได้ไหมแข็งจริงทำได้จริงดีจริงแพงจริง แต่ปรากฏว่า คนที่ใช้มีดเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แรงแกนเดียวเลยไอ้มนุษย์อย่างเราบางทีแม่งแม่งก็ของสารพัดประโยชน์นะของงัดซะหน่อยได้ไหมของงัดนิดหน่อยวะงัดแป๊ะแตกเลยปลายแตกกู เอส เก้าสิบ วี เอส สามสิบ วี ปลายแตกแต่งให้หน่อย ได้แต่งให้ก็ดูว่ามันเหล็กอะไรก็ค่าแต่งประมาณร้อยหนึ่งผมก็จะต้องตกเจียคมไปหน่อยแตกจริงๆบางคนก็ทำตกพื้นมันก็แตกเลย เนื่องจากเหล็กมันแข็งไงคุณใช้เทคโนโลยีพวกนี้ในการทำให้มันแข็งแต่มันเปราะเพราะฉะนั้นเนี่ยการงัดเป็นการใช้แรงด้านข้างการตกกระแทกแบบอิสระก็ใช้แรงอีกด้านข้างไม่ใช่เป็นแรงเฉือนไม่ได้เฉือนมันบิดพอบิดมันก็แตก <laughs> เพราะฉะนั้นเหล็กยิ่งแข็งยิ่งงัดยิ่งแตกไม่